ธีร์ วศิน อัศวนฤนาทสารภาพแอบไปนอกกายเธอ วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์แต่ไม่เคยคิดนอกใจตอนนอกใจหรือนอกกาย F0.2 ยอมจำนนต่อหลักฐาน ธีร์ วศิน อัศวนฤนาทสารภาพแอบไปนอกกายเธอ วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์แต่ไม่เคยคิดนอกใจตอนนอกใจหรือนอกกาย F0.2 การนอกใจต่างจากนอกกาย ตรงที่ว่าถ้านอกกายลองกลับมาแก้ปัญหากันดีๆและใส่ใจเรื่องความต้องการมันอาจจะกลับมาสดชื่นแต่นอกใจคือไม่รู้ข้างในใจของอีกฝ่ายหยุดรักหยุดชอบใครคนใหม่เขาจะทำได้จริงๆเหรอที่จะห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ให้ชอบคนใหม่ในเมื่อใจมันไปแล้วเมื่อไม่เหลือพื้นที่ของความมั่นใจก็ไม่มีความมั่นคงพอไปต่อก็กังวลว่าจะเดินต่อแบบมีปัญหาต่อให้ยังรักอยู่ก็เสี่ยงเกินไปที่จะฝากความหวังอะไรได้ไว้กับคนที่นอกใจไปแล้วสำหรับใน Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อนตอนนอกใจหรือนอกกาย F0.2 ผลิตโดย CHANGE 2561 ความลับไม่มีอยู่ในโลกจริงๆเมื่อเธอ วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์จับได้คาตาด้วยหลักฐานการโอนเงินของธีร์ วศิน อัศวนฤนาทไปให้กับมาย ณัฐธีรารัตน์ทำให้ทีน้ำท่วมปากและสารภาพความจริงกับเธอว่าตัวเองได้แอบไปนอกกายมาจริงแต่ไม่เคยคิดนอกใจเธอเลยเจอกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงและไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้เธอจะยังคงรักษาความสัมพันธ์และให้อภัยกับทีต่อไปหรือไม่ติดตามชมพร้อมกันใน Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรัก เรื่องร้อนตอนนอกใจหรือนอกกายเริ่มวันศุกร์ที่วันที่ 27 ธันวาคมนี้และทุกวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31 และเวลา 22:15 น.รับชมย้อนหลังทางวิว Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อนตอนนอกใจหรือนอกกายก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของเธอและทีคู่รักที่คบกันมานาน แต่แล้วเรื่องปัญหาบนเตียงทำให้ทีไปมีความสัมพันธ์แบบใช้บริการแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็จับได้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นเริ่มแย่ลงไปอีกและมันไม่จบแค่นั้นด้วยความที่หัวใจบอบช้ำทำให้เธอเองก็เริ่มไปสานสัมพันธ์ทางใจกับชายหนุ่มอีกคนเรื่องราวการนอกกายและนอกใจครั้งนี้จะจบอย่างไรต้องไปติดตามค่ะโดยซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างจากเรื่องจริงจากทางรายการ Club Friday บอกเล่าเรื่องราวของการนอกใจที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดของคู่รักในสังคมโดยเรื่องราวก็ตีแพร่ถึงสองคู่รักเธอและทีที่ทั้งสองคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนแต่งงานและได้ทำงานด้วยกัน ซึ่งต่อมาทั้งสองก็เริ่มมีปัญหาทั้งเรื่องของงานการแยกงานออกจากเรื่องส่วนตัวไม่ได้การโฟกัสงานจนลืมคนรักและสิ่งเหล่านี้เองก็ได้นำไปสู่เรื่องราวของการนอกใจโดยนอกเหนือจากนี้แล้วนั้นนอกจากการนอกใจแล้วนั้นเรื่อง Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อนตอนนอกใจหรือนอกกายก็ยังบอกเล่าถึงการนอกกายปัญหาเรื่องบนเตียงของคู่รักและนำไปสู่การแก้แค้นเอาคืนซึ่งเมื่อดูแล้วนั้นบอกเลยว่า เป็นซีรีส์ที่ครบรสมากบอกเล่าทั้งในมุมมองของทั้งเธอและทีซึ่งทำให้คนดูแบบเราคือดูแล้วทัดใจอินกำหมัดตามไปเลยละค่ะ